ปีหน้านะคะถ้าอยากรวยอยากเฮงอยากปังตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีควรทำอย่างไร นะคะทุกคนแชร์กันออกไปนะคะเพราะว่าค่าแชร์คือค่าครูทุกคนฟังดีๆห้ามเกินต้นปีก็คือห้ามเกินเดือนมกราคมใครจะทำปลายปีก็ได้นะคะเป็นการบอกกล่าวปลายปีเพื่อรับต้นปีทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แต่เอามาบอกรับประกันว่าสิ่งที่บอกนี้ไม่ได้มาจากคนธรรมดาค่ะนะคะสิ่งแรกที่คุณควรทำฟังให้ดีคุณจะต้องเตรียมทุกคน เตรียมตัวเองให้พร้อมรับปีใหม่โดยการไปไหว้ศาลหลักเมืองของตัวเองที่อยู่อาศัย เช่นณวันนี้คุณอยู่ต่างประเทศ วันนี้คุณอยู่ต่างประเทศ คุณไม่รู้เลยว่าศาลหลักเมืองของต่างประเทศคือที่ไหนคุณจงไปสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของประเทศนั้นบอกให้ครบเลยว่าคุณเป็นใครเกิดวันเดือนปีเกิดอะไรทำอาชีพอะไรนะคะเสร็จแล้วทุกคนฟังให้ดีนะคะดอกไม้ธูปเทียนที่สำคัญที่สุดห้ามขาดเลยคือผลไม้ค่ะ 3-9 อย่างไม่ต้องเยอะค่ะทุกคนอย่างละ1ผลก็ได้อย่างเช่นองุ่นส้มอะไรก็ได้อย่างละ1 1 1 1 1ให้ครบ9นะคะให้ครบ9แล้วเอาไปถวาย อย่าลืมอย่างที่ครูบอกนะคะบอกชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วก็บอกว่า